วันนี้สายก็อยู่ที่ช็อป katespade New York นะคะ วันนี้เราก็มาเลือกกระเป๋าใบใหม่กัน จริงๆตั้งใจไว้ว่าอยากได้ shoulder bag นะคะ น้องสองใบเนี้ยเขาก็มีความคล้ายกันนะคะ เป็น shoulder bag ก็ได้ เป็น cross body ก็ได้ ก็มีความลังเลนิดนึง แล้วก็ได้มาแล้วค่ะ มา unbox กันเลย สรุปสายก็ได้เป็นน้องใบนี้มา อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Gramercy Small Flap Shoulder Bag นะคะ ก็จะมีความเป็นสีแบบ barrette pear ทุกคนมันจะมีความเป็นสีแบบลูกแพรเขียวๆเหลืองๆหน่อยนะคะ ชอบใบนี้ตรงที่ว่าแบบเออหนังเขานิ่มอะทุกคน แล้วก็ไม่เป็นรอยง่ายนะคะ แล้วก็แบบเป็นอะไหล่สีทอง ข้างในก็แบบมีช่องใหญ่ๆใส่ของได้เยอะอยู่นะ สายก็จะลองใส่ของให้ดูนะคะ โทรศัพท์ ตลับแป้ง ลิปสติกสองแท่ง กิ๊บติดผม card holder กุญแจรถ ก็คือใส่ได้แบบอัดแน่นจัดเต็มมากเลยทุกคน แล้วก็กระเป๋าไม่เสียทรงด้วย ตัวเปิดปิดเขาเป็นแม่เหล็กนะ แต่ว่ามันใช้งานง่ายดีนะคะ เวลา on บนตัวก็จะประมาณนี้เลยทุกคน ถือเป็นแบบคล้องแขนก็ได้ shoulder bag ก็ได้ แล้วเขาก็ให้สายยาวที่เป็น cross body มาด้วยนะคะ เดี๋ยวทรายก็จะมา match ลุคให้ดูกันนะคะ ลุคแรกก็เลือกเป็นเสื้อ crop กางเกงยีนขายาวนะคะ ให้มันดูมีความแบบเท่ๆขึ้นมานิดนึงทุกคน ด้วยความที่แบบสีกระเป๋ามันมีความจี๊ดจ๊าดอยู่แล้ว พอเอามา match กับลุคเท่ๆมันก็ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ นี่เลย ลุคที่สองที่ทรายเลือกมา match นะคะ ก็จะเป็นลุคแบบสบายๆเลยทุกคน เสื้อยืดกางเกงขาสั้น เวลาเราแบบจะออกไปช้อปปงช้อปปิ้งอะไรเงี้ย ก็คว้ากระเป๋าใบนี้มา ด้วยความที่สีมันแบบมีความสดใสมากๆ พอมา match กับชุดที่มันแบบเรียบๆอ่ะ มันก็ดูมีอะไรขึ้นมานะคะ ลุคสุดท้ายเลยสำหรับใครที่แบบเอออยากจะไปออกงานนะคะ ใบนี้เขาก็ถือก็ได้คล้องแขนก็ได้ แล้วแต่ว่าด้วยความที่เป็นอะไหล่ทองนะคะ มันก็เหมาะกับการออกงานอยู่แล้ว นี่ทรายก็ลองเปลี่ยนเป็น cross body ด้วยเห็นไหมมันก็เหมาะได้กับทุกลุคเลยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าอีกใบที่ทรายชอบมากเลยนะคะ สีสันสดใสมาก แล้วก็เอามา match ได้หลายลุคเลยนะคะทรายได้มาจากช็อปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ใครอยากได้ก็ลองแวะไปตามกันนะคะ ใบนี้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ